อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาจะเต็มแบบมีเพียบเพียบเลยนะฮะช่วงนี้ก็คือจะเช่าเยอะมากนะครับเช่าจนงงนะครับผม อันนี้คือแกะ เอ่อแกะจากกล่องมาแล้ว เพราะว่าแกะกล่องมันเสียเวลา <laughs> อันนี้แกะให้เรียบร้อย อ่ะมาลูกพี่ แล้วก็ ตอนนี้มีจนเยอะจนงง ลูกค้าก็งง มันเลือกไม่ถูกนะฮะว่าจะรุ่นไหนดีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเอารุ่นใหม่ๆ หรือรุ่นที่เพิ่งมาหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาบอก ส่วนบางองค์อ่ะผมจำราคาไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องไปเปิดราคาทุนดู เพราะว่าเช่าจนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นราคาเท่าไหร่แล้วงงไปหมด อย่างเก้าดีมีเนี่ยเก้ายอดเนี่ยราคาไม่เท่ากันสักองค์เลยที่ได้มานะครับ แล้วก็เปิดไม่เท่ากันด้วย เพราะว่าเอ่อสวยไม่สวยจมูกอะไรเงี้ยต่างกันนะครับ โอเค อ่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องทีนะครับ โอเค เอาอย่างนี้ก่อน นี่เหนือดวงปูเบิร์นนะฮะ เผื่อใครอยากได้นะครับ ซีนเดิมเอาไปองค์ละแปดร้อยนะครับ ตอนนี้ชึบ แล้วก็ประเดิมด้วยอันนี้ถูกๆก่อนนะครับ พระผงจันลอยห้าร้อยบาทนะครับ พระผงจันลอยราคาห้าร้อยบาท นี่นะฮะ เลขโค้ดสองหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะครับผม ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะครับ นี่ พระผงจันลอยห้าร้อยนะฮะ ช่วงนี้ก็เสียงแบบแหบๆแห้งๆหน่อย อากาศได้งงมาก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะฮะ นั่นนี่ห้าร้อยนะครับ อย่างเนี้ยรู้ราคาก็จะบอกเลยนะครับ แล้วก็มีสมเด็จพรหมบันดาลนะ อันนี้อยู่เก้าร้อยพร้อมส่งนะครับ บางคนบอกว่าอยากดูเต็มๆนะสำหรับสมเด็จพรหมบันดาล จัดไป นี่ เห็นไหม มวลสารเพียบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นผงตะไบทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มี เอ่อ เกษานี่ อาจจะมีอยู่นะ ก็คือเส้นเล็กๆอะไรเงี้ย อืม ต้องไปส่องเอาเองนะครับ สำหรับ เกษานะ โอ้ อันนี้ตายางค่อนข้างชัดนะ แล้วก็ เกือบจะตรงกลางด้วย วัดพระธาตุหมื่นหินเนี่ย สองแปดเจ็ดสองห้านะครับ นี่ สองแปดเจ็ดสองห้า สวยปิ๊งนะ อันนี้ก็ อยู่องค์ละเก้า <coughs> อยู่องค์ละเก้าร้อยนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด แปดองค์นะครับ สำหรับใครที่ อยากได้นะฮะ ก็ทักมาได้เลย มี มีพร้อมให้พี่ๆทุกท่านได้ จับจองคนละหนึ่ง นะ แล้วก็อันนี้ เอาไป เอาไปแบบขาดเลยนะ ผมเนี่ยขาด <laughs> อันนี้เอาไปพัน โอ้เลขสามหลักเอาไปพันเจ็ดร้อยลูกอี สี่เจ็ดเจ็ดรุ่น รวยโกดล้านนะครับ เป็น ทองแดงผิวรุ้งออกเขียวม่วงนะครับ นี่ รับประกันแท้เดิมนะครับผม อันนี้พันเจ็ดนะฮะ ตอนนี้ เอ่อบางคนก็งงนะครับ คือผมขายพระแท้อย่างเดียวนะฮะ พระเก๊ไม่ได้ขายนะลูกพี่ บางทีซื้อมาอาจจะเจอพระเก๊ก็เอาไปคืนนะครับ ไม่ได้เอาไปส่งต่อลูกค้าอย่างแต่อย่างใด นะครับผม เพราะฉะนั้นแท้ทุกองค์ที่ปล่อยที่ขายเนี่ยที่เห็น แท้หมดนะครับ <laughs> มีรับประกันหมดนะครับ แล้วก็ เอ่อสามารถตรวจสอบได้ทุกที่นะครับ โอเค ต่อไปเป็น เอ่อเหรียญสแตมป์นะครับ มี ทองแดงเข้ามาใหม่ซีนเดิม ซึ่ง ก็ไม่ได้ต่างอะไรนะครับ เพราะว่าเลขเลขเลขเห็นอยู่ตรงนี้ ซีนเดิมก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ลุ้นเลขหรืออะไรนะฮะ เก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับ สุริยันจันทราด้านหลังเป็น พระอาจารย์สุริยันนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ศิลาเนาะ นี่ แล้วก็มี เป็นทองเหลือง ไม่ตัดปีกนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง โอเค ทองแดงองค์นี้ เอ่อ เอาไป เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูทุนก่อน เอ๊ะ ได้มาถูกป่ะ เอาไป เก้าร้อยลูก ส่วนทองเหลือง หรือสัตตะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ <coughs> แต่สีเหมือนสัตตะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นทองเหลืองแล้วกัน เอาไป พันสี่พี่ ไม่ตัดปีกนะครับ แล้วก็ใครเหมาเยอะจะลดราคาจะให้อะไรไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวว่ากันลูกพี่ แล้วก็มี อ๋อ มีคนคนมาบอกว่าอยากได้แบบพระเก่าอ่ะ ปีลึกมีไหม มี นี่ สร้างบารมีปีห้าหกนี่ ลึกพอไหมลูกพี่ ตั้งแต่หลวงปู่อยู่นี่เลย วัดธาตุประทับอ่ะ <laughs> ลึกพอไหม อันนี้ ได้อยู่นะ นี่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่นะครับ เหรียญรุ่นสองนะ สร้างบารมีนะ เหรียญรุ่นแรกจะเป็นแบบกลมๆที่สร้างน้อยๆหน่อย ราคาตอนช่วงแรงๆนี่เป็นหลักล้านอยู่นะ ช่วงแรงๆนะ ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่กี่แสนนะครับ ส่วนองค์นี้หลักหมื่นนะครับ อืม อาจจะหมื่น หมื่นกลางๆปลายๆหน่อยนะฮะ โอเค ฮึบ สร้างบารมี เอ่อ รุ่นนี้มีของเก๊นะ ต้องระวังนะครับ ใครไม่เคยเห็นของจริงก็ต้องระวังระวัง แล้วก็ส่องดีๆ หาข้อมูลเยอะๆนะครับ อืม หรือใครจะเอาของผมไปเป็นต้นแบบได้เลยนะ อันนี้รับประกันแท้ดูง่าย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดูง่ายทุกตา <laughs> นะครับ นี่ด้านหลังนะ อันนี้ออกปี ห้าหก ที่วัดธาตุประทับนะครับ จังหวัด เอ่อ ร้อยเอ็ดนะครับ มีด่างทองเหลืองบ้างตรงขอบๆนะลูกพี่ เห็นไหม มีด่างบ้าง แล้วก็ด้านหน้าถือว่าโอเคนะ ถือว่า ถือว่าสวยอยู่นะฮะ ไม่ด่างเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ปีเก่าแน่ แล้วก็ เอ่อ วัดสร้างแน่ ไม่มีนายทุนแน่ แบบนี้อ่ะ ชอบนะ ก็จัดไป เนี่ย ใครอยากได้พระเก่าๆ เผลอๆ พระเก่าปีวัดท่าประทับเนี่ย ราคาอาจจะเบากว่าบางรุ่นด้วย หมายถึงว่าบางรุ่นที่เพิ่งออกอะไรเงี้ย เผื่อคนชอบนะ นี่แล้วก็นี่ก็วัดธาตุประทับเหมือนกัน นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแปด ก็คือเป็นไตรมาสหกสอง นะครับอันอันนี้รุ่นสองปีห้าหก อันนี้รุ่นแปด นะครับที่ออกวัดธาตุประทับนะ อ่ะองค์นี้เป็นไตรมาสหกสองทองแดงนะครับผิวไฟ ถือว่าเก็บผิวมาค่อนข้างดีเลยนะ เนี่ยปีหกสองนะครับออกวัดธาตุประทับนะ โอ้ผิวสวยนะเนี่ย คือทองแดงรุ่นนี้จะมีทั้งผิวสวยไม่สวยนะถ้าผิวสวยมันนี้ก็จะแพงนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างหายากหน่อย นะครับ อ่ะ แต่ว่าก็อยู่หลัก สามสี่ พันอ่ะเอาคร่าวๆไปก่อนนะครับโอเคไป แล้วก็มีของสวยมาใหม่อีกนี่ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผมเป็น เอ่อ รุ่น เสมาจุฬามณีนะครับ นี่เสมาจุฬามณี เนื้อนวะนะก็ราคา เอ่อแพงเพราะว่าผิวสวยเฉยๆ นะครับ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนี่ จมูกสวยนะฮะ มีเขาเรียกว่า เอ่อพลายทองเบาๆบางๆนะฮะนี่ มีทั้งหน้าและหลังเลยนะครับเสมาจุฬามณี หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีสองห้าหกหกแต่ว่าได้ผิวสวยลูกพี่นวะนะ จริงๆมีองค์หนึ่งสวยกว่านี้อีกแต่ว่า องค์นั้น ไปแล้วเรียบร้อยไม่ทันได้รีวิว นะครับอันนี้ อันนี้ก็อยู่หลักหลายพันอยู่นะฮะเอาเป็นอันไหนดีที่บอกราคาได้ อันนี้อันนี้แปดร้อยนะอันนี้แปดร้อยเหรียญเม็ดยานะครับ แปดร้อย บอกราคาได้ อันนี้นวะ กฐินหกหกนะครับตอนนี้มีมาสามองค์เลยเชียว นี่ นวะล้วนนะใครอยากได้เลี่ยมกรอบไม่เลี่ยมกรอบนี่มีหมดอันนี้อยู่ สองพัน ถ้วนแล้วกันนะครับ สองพัน ถ้วนองค์ละนะ สองพัน ถ้วน แล้วก็มีมานี่ เหรียญอุ้มบาทรวยล้านล้านนะครับเหรียญอุ้มบาทรวยล้านล้านทองแดงผิวลุ้ง อันนี้ลุ้งออกเป็นสีทอง แล้วก็มีสีชมพูม่วงๆแซมนะฮะแล้วก็ จมูกมีแตะปลายนะครับนี่ จมูกแตะปลาย เจ็ดแปดเจ็ดสามนะครับ อันนี้เอา เอ่อ องค์นี้เอา พันแปด รู้พี่ พันแปด พันแปด มีกฐินหกห้าด้วยนะ กฐินหกห้านี่อยู่ สองพันห้า นะครับ ทองแดงลมดำนะครับ ทองแดงลมดำนะ ถ้าเช่าเยอะก็เดี๋ยวลดเยอะนะฮะ แล้วก็มีเหรียญเมตตาบารมีแบบ เอ่อ ยังไม่ได้เลี่ยมนะ สีก็สวยๆแบบนี้ แล้วก็มีองค์ที่เลี่ยมไว้แล้ว ก็สีลุ้งแบบนี้ นี่ เหรียญเมตตาบารมีก็จะลุ้งแบบหลายๆสีหน่อยนะครับ แล้วก็มีน้ำมันว่านอยู่ด้านหลังหนุมานนะ จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่องค์นะครับ องค์นี้จะมีน้อยหน่อย องค์นี้ก็จะมีเยอะหน่อย องค์ละ สองพันห้าร้อย นะครับ เมตตาบารมีนะ ใครงบน้อยผมว่าเมตตาบารมีก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ย แล้วก็ ก็มี ก็มีนี่ อันนี้รีวิวไปแล้ว เนี่ย เอาอันนี้มาใหม่ มาใหม่ อันนี้ ก็มีอันนี้มาใหม่ อ่า องค์นี้มาใหม่ จมูกยุบนะครับ ก็เลยถูกหน่อยองค์นี้ สองเจ็ดหกหนึ่ง เอ่อ องค์นี้จมูกยุบเอา เอา สามพันห้าร้อย จมูกยุบนะ เพราะถ้าจมูกยุบก็ สี่พัน กว่านะครับ อ่ะ ต่อไปเรามีสิริจันโทรีวิวแล้ว อ๋อ มีมาใหม่อันนี้ ชึบ นี่ เนื้อเงินกฐินหกห้านะครับ เนื้อเงินกฐินหกห้า สองศูนย์แปดหนึ่งนะฮะ นี่กฐินหกห้านะครับ เนื้อเงินเพียวไม่ลงยา เป็นบล็อกทองคำนะ อันนี้ บล็อกทองคำดูตรงนี้ นี่จะเป็นเส้นตรงๆ ตรงสังกะสีเห็นไหม เป็นเส้นตรงๆ ไม่มีเส้นขวางนะครับ เส้นตรงๆเนี่ยบล็อกทองคำ ส่วนถ้าเป็นบล็อกทั่วไป ก็จะเป็นอันนี้ เห็นไหม มีเส้นขวางเห็นปะ เห็นไหม ไม่ใช่แบบมีเส้นตรง มีเส้นขีดขวางแบบนี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้บล็อกทั่วไป ส่วนขีดตรงๆ ส่วนใหญ่จะพวกเนื้อบนๆนั่นแหละ จะเป็นบล็อกทองคำนะครับ บนบนบน อ่ะ อันนี้ก็หลากหลายพันอยู่ แล้วก็องค์นี้ที่ได้มาใหม่ ก็อันนี้หลักหมื่นกว่า เพราะว่าเลขสวยนะ สำหรับเนื้อหล่อสัตตโลหะนะ เป็นเหรียญหล่อนะครับอันนี้ สัตตโลหะ มวลสาร เอ่อ เป็นเหรียญยอดเศรษฐีนะ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ค่อนข้างจะหนักนิดนึง นี่ด้านหลังนะครับ ชุบ โอ้เหรียญหล่อ สวยงาม อันนี้แพงเลขอย่างเดียวเลยลูกพี่ เลขสามหกนะครับ สองหลัก ก็เลยได้มาหลักหลายหมื่น เอ่อ หลักหมื่นกว่าอยู่ เผื่อ เผื่อใครชอบเลขนะ เล่นเลขอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเฉพาะเหรียญหล่อก็ค่อนข้างแพงอยู่แล้ว ได้เลขไปด้วยก็แพงเข้าไปอีกนะ ชึบ ก็เลยเช่ามา ตอนนี้ก็จะมียอดเศรษฐีก็เหลือแค่นวะกับเหรียญหล่อนี่แหละ หมดละ เหรียญหล่อนวะ มีเท่านี้ ฮึบ นอกนั้นก็ โอ้ จริงๆมีเยอะนะเนี่ย <laughs> มีเมตตาบารมีก็คือจะสร้างหลัง เอ่อ สร้างบารมีนะ จะเป็น เอ่อ เขาน่าจะเอาพิมพ์ พิมพ์มานะครับ แต่ว่าก็คนละ คนละวัดนะครับ อันนี้จะออกสวนสงแกะเปะนะครับ ส่วนอันนี้ออกวัดธาตุประทับนะ นะ แล้วก็ด้านหลัง นี่ อันนี้ไม่แน่ใจ ด้านหลังนี่นะเป็นพระนารายณ์หรือเปล่า ไม่ ไม่รู้นะครับ อู้ สวย จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็ไม่มีเลขโค้ดนะ รู้สึกจะสร้างแค่เจ็ดร้อยกว่าเหรียญนะองค์นี้ เพราะว่าบล็อกแตก <laughs> รู้สึกจะบล็อกแตกก่อนนะครับ ก็เลยสร้างได้น้อย น้อยหน่อย นี่นะ อันนี้ไม่มีกล่องนะครับ เช็คให้แล้วแท้เรียบร้อย แล้วก็มีนี่ เหรียญพระศรีอริยเมตไตรเป็นเนื้อทองสำริดนะครับ ก็ยังอยู่นะ แล้วก็มีองค์นี้มหาลาภนะครับ จมูกยุบหน่อย แต่ว่าเป็นเหรียญแจกฐานจะสร้างน้อยก็ยังเหลืออยู่นะฮะ แล้วก็มีพาลีนะ อันนี้จะแบบไวๆแล้วเพราะว่ามีเยอะมาก เอางี้ลูกพี่ ลองดูค่อยๆดูนะ บางทีดูเยอะก็อาจจะงงสับสนว่าจะรุ่นไหนดีรุ่นไหนดี ก็ดีทุกรุ่นนะลูกพี่ <laughs> อยู่ที่งบลูกพี่ว่างบลูกพี่เท่าไหร่นะ จริงๆรุ่นนี้ก็ดีเนี่ย สามสิบหกวาระเนี่ย เสกเยอะๆเนี่ยนะ เป็นเนื้อ เอ่อ เป็นชุบทองเนี่ย ก็ดี ราคาก็ไม่แพง ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับชุบทองนะ เพราะนั้น อยากได้ถูกอยากได้แพงนะอยู่ที่ลูกพี่เลยนะครับแล้วก็มีเหรียญหลังเสือทองแดงผิวลุ้งแบบลุ้งสวยก็ อยู่ สี่พัน กว่านะครับโอเค รุ่นเก่าเนี่ยก็มีเนี่ย <laughs> พันพันล้านมหาโชค เอ่อมีรุ่นนี้มาใหม่อีกทองแดงเอ่อดวงดีทองแดงผิวไฟนะครับตอนนี้ดวงดีจะมีเหลือแค่สององค์นี้นะครับ เป็นชุบทองกับทองแดงผิวไฟ อันนี้เลขหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ดวงดีก็สวยนะแต่ว่าราคาลงตอนนี้นะ ราคาลงก็ไล่ช้อนไป นะ นี่ยิ่งมียิ่งรวยตอนนี้ราคาก็ลงก็ไล่ช้อนไป อันไหนราคาลงแล้วก็ไล่ช้อนไปลูกพี่ เผื่อแบบสักวันขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่ขึ้นก็เจ็บตัว <laughs> เพราะฉะนั้นเก็บรุ่นที่ชอบรุ่นที่อยากได้นะครับเพราะจะได้เวลาพระลงอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเจ็บ แบบ เอ่อคิดเยอะคิดแยะนะฮะส่วนผมเนี่ย เก็บปิดตาจินดามณี เอ่อราคาลงมาก็เจ็บตัวเยอะอยู่แต่ก็ ไม่ได้ อะไรเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าชอบนะครับ <laughs> โอเคนะประมาณนี้ลูกพี่ไปละ เจอใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวหามาอีกเพราะว่า ตอนนี้ช่วงฟาร์ม ถ้าลูกพี่สังเกตดูของเริ่มเยอะขึ้นนี่คือ <laughs> เริ่มไล่เช่านะส่วน เอ่อเผื่อมีลูกพี่ท่านไหนอยากได้พระเกจิองค์ไหนนะหรือว่าพระเกจิองค์ไหนกำลังมาน้องแบบไม่ได้ตามก็แนะนำได้นะครับโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูคลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ